รที่บวกเลขแล้วได้หมายเลขสามเลขชีวิตของคุณคือหมายเลขสามมาฟังกันค่ะ อย่างที่ครูบอกค่ะ เอาเข้าจริงๆอะค่ะหมายเลขสามนะคะจะเป็นคนที่แบบว่าอย่างที่บอกเนาะ กล้าหาญนักสู้นักรบอะค่ะคือเกิดมาเป็นจริงๆแล้วอะค่ะพื้นดวงจะต้องเป็นคนที่ทำงานเยอะๆแบบ ต่อสู้กับชีวิตอะค่ะหรือต้องแบบ เข้มข้นคือถ้าคุณไม่เข้มข้นคุณไม่สำเร็จอะถ้าคุณไม่ไม่แบบถึงที่สุดคุณจะสำเร็จไม่ได้เลยนะหมายเลขสามนี่คือต้องข้นสุดอะคือต้องข้นกับชีวิตต้องเข้มกับชีวิตต้องแกร่งอย่างเงี้ยค่ะคนหมายเลขสามนะเพราะว่าคุณน่ะไปตกดวงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนักสู้แข่งขันท้าทายไม่ยอมแพ้โอ้โห คุณนะคะอุ้ยนะ คนหมายเลขสามสำเร็จค่ะแต่เหนื่อยคุ้มไหมคุ้มฟังนะคะคนหมายเลขสามอ่ะสำเร็จยาก แต่สำเร็จ สำเร็จแต่จะเหนื่อยเหนื่อยแต่คุ้มฟังนะคะคือคนหมายเลขสามเป็นแบบนี้เลย จะมาง่ายๆสบายๆเหมือนคนเลขอื่นไม่ได้นะคะจะมาแบบว่ามีเสน่ห์ไม่มีคนหมายเลขสามไม่มีเสน่ห์เลยนะคะเออ ฟังนะคุณคนหมายเลขสามไม่มีเสน่ห์ทำเอาเองอยากมีเสน่ห์ก็แต่งสวยเอาเองอยากมีเสน่ห์ก็ ต้องเติมแต่งเอาเองนะเพราะว่าคนหมายเลขสามค่อนข้างจะ มันจะมีความห้าวหาญในตัวค่ะมันจะมีคล้ายๆแบบ นะความแบบความความแมนในตัวความบอยในตัวความอะไรในตัวโดยอัตโนมัติอะค่ะบางทีคุณดูสวยนะแต่คุณดูดูเกลี้ยวกล่อมดูแบบโอ๊ยไม่ค่อยผู้ชายไม่กล้าจีบอะไรแบบนี้ค่ะเข้าใจเนาะคนหมายเลขสามจะมีบุคลิกที่เกิดมาแล้วเป็นแบบนั้นสวยหรือไม่สวยหรือว่าสวยมากหรือว่าไม่สวยเลยก็ตามคุณจะมีความดุอยู่ในตัวนะคนหมายเลขสามมันจะมีเองอะค่ะแล้วคุณก็พยายามเวลาอยู่ในครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อแม่ คนหมายเลขสามต้องลดอารมณ์ความเกลี้ยวกล่อมลงนะคะต้องลดอารมณ์ต้องใช้รอยยิ้มในการช่วยให้คนแบบเพราะคนหมายเลขสามนี้ดวงนี้ไม่ได้เป็นที่รักเลยนะคะเออจะบอกว่าไม่ได้ดวงแบบไม่ได้แบบว่าเป็นที่รักอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายนะคะคนหมายเลขสามคุณฟังไว้นะคะ คุณโชคดีด้วยซ้ำคุณเป็นคนเก่งด้วยตัวคุณเองคือใครไม่ช่วยคุณทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จแต่มันคือบทเรียนนะคะที่จะทำให้คุณไปทำบทต่อไปได้เข้มแข็งมากขึ้น คือคุณจะเป็นแบบนี้คือเอ้ยทำไมทำอันนี้ก็ไม่สำเร็จทำอันนี้ก็ล้มทำอันนี้ก็ไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยคุณไม่ต้องกลัวค่ะเพราะดวงคุณมันตกเหนื่อยนะคะมันเป็นดวงนักสู้มันเป็นดวงที่แบบว่าไม่ง้อคนนะคะเออคนหมายเลขสามค่ะเออนิดนึงย่อตัวย่อตัวนะคะย่อตัวทำตัวสวยอ่อนหวานนิดนึงไม่ต้องขาขาเพราะคุณทำแล้วมันขัดแย้งนะคนหมายเลขสามขาขานี่ก็โอ้โหขัดแย้งสุดๆนะคะก็เอาเท่าที่คุณทำได้แต่เชื่อเหอะมันคุ้มนะมันคุ้มโอ้โหเหล่าคนเลขสามนานเลยนะเดี๋ยวมีเลขที่ต้องเหล่านานกว่านี้อีกนะคะมา